ตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าผ่องศรี
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คุณลุงเกษม สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าถึงบ้านร้อยปี
มันเป็นที่มรดกตกทอดมาจากคุณตากับคุณยาย คุณตาเป็นคุณหลวงสมรภูมิพิชิต
ครับ
นะฮะแล้วก็มรดกอันนี้ก็ตกมาถึงคุณพ่อแม่ แล้วมาถึงรุ่นผมเนี่ย
ครับ
รุ่นหลานเนี่ยรุ่นสุดท้ายที่เรากำลังทำอยู่
อือฮึ
ส่วนมากคุณตาเนี่ยก็มีศักดินา มีฐานันดรมีที่ไร่มีที่นา มีที่รังสิตคลองแปดเนี่ยสองร้อยไร่
โอ้โหตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้ขายไปเรียบร้อยแล้ว
โด
เพราะว่าไปเปค่าเช่ากับปีหมื่นกว่าบาทสองร้อย
เก็บค่าเช่าไม่ได้
อ่าฮะ
ไร่หมื่นกว่าบาทนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งมีที่เลยของหนองเสือนะฮะเลยไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
สองร้อยไร่ตอนนั้นขายไปแปดร้อย
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าเวลาไปเก็บค่าเช่าแล้ว
โดนยิง
เอาปืนไล่ยิง
เออ
มันมันก็เลยต้องขาย เพราะว่าหนองเสือมันชุมโจร
อ่าฮะ อือฮึครับผมครับ
ใช่ไหมฮะ พอชุมโจรนี่เวลาไปไปไปเก็บค่าน้าค่าอะไร
อือฮึ
มันลำบาก ตอนนั้นต้องไปเรือด้วยซ้ำไปนั่งเรือไป
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
เห็นพ่อเล่าให้ฟัง
ครับผม
อันนี้มันก็เหลือบ้านหลังเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็เป็นมรดกตกทอดมา
ครับผม
ส่วนมากก็จะมีเรือนหลังนี้เป็นเรือนไม้สัก
อ่าฮะ
ทั้งทั้งหลังเลยนะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ส่วนควบต่อที่อยู่ทางซ้ายมือทางนู้นก็มันทรุดโทรมเต็มที่เราก็ต้องรื้อออก
ครับ ครับ อือฮึ
บูรณะหลังนี้ไปล้านกว่าบาท
อือฮึอือฮึ
เมื่อยี่สิบปี
ทีแรกจะรื้อพี่สาวบอกเอาไว้เถอะ
อืม อือฮึ
แล้วก็เลยตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ จะมีสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ห้าเมื่อก่อนนี้นะฮะ
อ่าใช่ ครับ
จะเป็นรูปสีน้ำมันทรงเครื่อง อันนั้นหาค่าไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
พอดีคุณแม่ตอนนั้นเลือดลมไม่ดีไปถวายหลวงพ่ออุปสีนะ
อ๋อ
อันนั้น น่าเสียดายที่สุด
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วผมก็ไม่ได้ติดตามว่าตอนนี้อยู่ที่วัดบางบางมดหรืออะไรหรือหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ครับผม
เพราะตอนนั้นพ่อแม่นับถือมากหลวงพ่ออุปสี
อ่าฮะ อือฮึ
พอนะถ้วยชามรามไหมก็ดีดีไปหน้าวัดโสธรไปปล่อยลงน้ำหมด
โอ้ทำไมฮะทำไมอ่ะ
คือคล้ายๆว่าสมัยก่อนในการรักษาแบบแบบ
การรักษาเลือดลมไง
เลือดลมมัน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 
อ่าอ่าอ่า
เหมือนคนไม่ค่อยปกติอะ
มันแบบคล้ายๆว่าใบท้องอะพูดง่าย
อ่าฮะอันนี้เขาเรียกตรอก
ๆตรอกตึกดิน
ตรอกตึกดินซึ่งก็
ฮะ
มันจะมีป้ายตรงข้างหน้าเลยค่ะป้ายข้างหน้าตอกตึกดิน
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ตอกดั้งเดิม
ครับซึ่งก็จะอยู่เยื้องๆกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอือฮึ
อ่าใช่ แล้วก็ที่ทำร้านอาหารนี่ก็คือสาเหตุก็คือหนึ่งตอนนั้นนะคือผมก็ใกล้เกษียณแล้ว
ครับ
นะฮะก็ออกมา แล้วพอดีทางนี้เขาได้งานต่อที่
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
อ่าฮะ
ก็เลยห่วงลูกสาวมีลูกมีแฝดอยู่สองคนผู้หญิงคู่
ไอ้แฝดชื่อแฝด
ครับผม
ก็เลยต้องออกมาดูแลลูกสาวก็
อ่าฮะ
บวกลบคูณหารเราจะทำอะไรมันมองไม่เห็นเลย
อ่า
มองไม่เห็นว่าจะประกอบอาชีพอะไร
อ่าฮะ
อันนี้ก็มีครูบาอาจารย์บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ช่วยดูให้ว่าเอาตรงนี้อะเราตั้งใจว่าจะเปิดร้านอาหาร
อือฮึ อือ
ก็โอเคบอกหมอพอมีแสงลำไรลำไรอ้าวเราก็บ้านของเราแล้ว
ครับ
คงคงทำได้ก็เปิดขึ้นมา
สิบ
ตั้งแต่สี่สามค่ะ
ตั้งแต่
สองห้าสี่สาม
2543 นี่คือเริ่มที่
อืมเริ่มต้น
เริ่ม
จะ
เริ่มต้นนะ
ขาย
เริ่มมาขายอาหารใน่บ้านร้อยปีนี้
ใช ใช่
แล้วทีนี้ก็เลยลงมือทำก็ปรากฏว่าแฟนเนี่ยเขามีพรสวรรค์อย่างเขาทำอาหารอร่อย
อือฮึ อืม อะฮะอา
แล้วปรุงอะไรคนเดียวทั้งหมด
อือฮึ
ผมก็คือผู้ช่วยอย่างเงี้ย
อะฮะ
จัดโต๊ะเก็บของเข้าอะไรเงี้ยคิดเงินอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ช่วยกัน
ครับผม
ตอนนั้นแขกเยอะมาก
อะฮะ อา
บางทีเข้ามาร้อยกว่าคนโอ้โหเรา
โอ้โฮ
ตายเลย
เราเรานี่เรียกว่าเหนื่อยมากจริงปากต่อปาก
ปากต่อปาก
อืม อือฮึ
ก็ส่วนมากคนกทมก็พาเพื่อนมา
และ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าแกจะพาฉันไปไหนวะ
อือฮึ อืม
พอเข้านี่ตกใจว่ามีบ้านแบบนี้อยู่
เออ
อืม
เหมือน Homemade อะว่ากันง่าย ๆ ก็คือเข้ามาแล้วเหมือนมีคุณป้าทำกับข้าวให้กิน
ทำกับข้าวให้กินเหมือนกันเลยเหมือนแขกบอกเลย
เออ เออ ๆเป็นไปงั้น
เหมือนเหมือนทานข้าวในบ้าน
อย่างคุณป้าผ่องศรีตอนที่เริ่มทำเนี่ยก็คิดเมนูว่าเป็นยังไงบ้าง?
คือครั้งแรกเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
นี่มันทำไม่ทัน
อืม
มาโต๊ะหนึ่งสิบห้าสิบสิบสิบชามยี่สิบชามจะไหวเหรอเราก็ร่มก็จะเป็น
ครับ
คือเราไม่ไม่คล่องไง
อือฮึ
คิดรายการอาหารบนกระดานเลย
อะฮะ
อาหารจานจานด่วนเลย
อะฮะ
คือทำแยกขายใช้เอาข้าวจนกระทั่งปัจจุบันนี้กับข้าวจะขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยว
อืม
วัยรุ่นกินข้าวเยอะนะมีแต่ผู้ชรากินก๋วยเตี๋ยว
อืม อะฮะเออ
อืมแต่แต่แต่มันต้องมีสองอย่างเพราะบางทีอาหารหมดยังมีก๋วยเตี๋ยวให้ทาน
ๆ อะฮะ
อืม
ตามเมนูที่ ที่เห็นอยู่ ก็คือแต่ละวันเนี่ยก็จะแต่ไม่เหมือนกัน
ค่ะแต่เราอะไม่เหมือน ใช่
อือฮึ
ไม่เหมือนกัน
ครับผม อย่างวันจันทร์เนี่ยเป็นพวกหมูตุ๋น
ค่ะ
แกงป่า
ใช่
ขนมจีนน้ำยาใต้อะไรอย่างงี้เนาะครับ
ใช่ราดหน้าใช่
อะฮะ พอเป็นวันอังคาร อย่างวันนี้ผมมาวันอังคารเนี่ยก็จะเป็นน้ำพริกปลาทู
แกงส้ม
แกงส้มชะอมทอด
สิบห้า
อา แล้วก็มีขนมจีนซาวน้ำ
ใช่ซาวน้าโบราณ
และฮิตที่สุดก็คือ ขนมจีนน้ำพริก
อา ครับผม
ฮะ
อะฮะ
คือพอขนมจีนน้ำพริก คนนั้นสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุด
อือฮึ
โอ้โห
เหนื่อย
เหนื่อยครับ เหนื่อยล่าสุดนี่คือร้อยกว่าชุด
อะฮะ
สั่ง
อา
สั่งไปทะออกออกไปนอกสถานที่ แต่เราทำนะก็มารับไป
อา อา เอ่อ แนะนำว่าโทรมาสั่งเนี่ยก็จะเวิร์ก
ได้ครับได้
เพราะว่าเพราะโดย โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือคนจะโทรมาสั่ง
ครับครับ
อือฮึ แล้วก็มารับ
ถูกต้องครับครับถูกต้องครับ
อืม ก็อันนี้ก็จะสะดวกด้วยไม่ต้องมารอนานมากนักนะครับผม
อ่าฮะ ครับ
ก็เมนูก็มาดูเอานะครับว่าแต่ละวันเนี่ยมีเมนูอะไรให้ทานนะครับ หรือว่าจะโทรมาถามอะลุงเกษม
ได้ครับอ่ามีมี number โทรศัพท์นะฮะ
ครับผม
ศูนย์สอง
ครับ
สองสองสี่หนึ่งศูนย์เก้าสาม
อือฮึ นี่แหละครับ
โทรมาติดต่อสั่ง
สั่งไว้ก่อนได้
หรือว่าสอบถามได้ครับได้ครับ
สอบถามได้
แล้วก็มาทาน
นะครับผม
โอเคเราจะเก็บไว้ให้เราจัด มีกล้วยบวชชีเนี่ย
อ่า
ที่นี่ทำทั้งปีขายหมดทั้งปี <laughs> คือคือขายไม่พอไม่เคยเหลือ
ไม่เคยเหลือ อืม
คือมันเป็นเรื่องที่แปลก
อ่าฮะ
เพราะคนอื่นเขาทานแล้วบอก
ครับ
ที่อื่นมันไม่เหมือนที่นี่
เออเออ
บางทีน้ำใสจงจงเจ๋งเนี่ยแต่ที่นี่มีความเข้มข้นทานแล้วมันอร่อย
ใช่ใช่ อือฮึ ใช่
เพราะกรรมวิธีของป้าเขาไม่เหมือนคนอื่น
อืมฮึลูกค้าครับส่วนใหญ่แล้วเป็นใคร
ก็ข้าราชการส่วนมาก
รายการกทม 90เปอร์เซ็นต์
เออแล้วก็กระทรวงกลาโหมนี่มา
อืม ครับ ครับผม
แบงก์ตามธนาคารนี่มาโรงเรียน
ครับผม ครับผม
สตรีวิทย์พวกอาจารย์พวกเด็ก
เพราะว่าผมดูจากเอ่อการจัดโต๊ะแล้วเนี่ยก็คือมองได้ว่าถ้าเป็นเวลาที่คนเขาพักกลางวันนี้คนเยอะเลย
ใช่ เยอะเลยค่ะ
ใครที่อยากจะมาเนี่ยให้คุณลุงเกษมช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าจะเดินเข้ามาบ้านร้อยปีเนี่ย
ที่สังเกตหน้าก็หน้ากทม แล้วก็แบงก์ CIMB
อ่าฮะ
ตรง CIMB นี่มันจะมีตรอกอยู่ตรอกหนึ่งคือตรอกเล็กๆคือตรอกตึกดินเรียกตรอก
ตอกเล็กๆเลย อืม
ก็จะมีป้ายบอกเขียนไว้
ตึกดิน อ่าแล้วก็
อืมอืม
มีป้ายเขียนไว้
เดินเข้ามาในตรอกตึกดินเนี่ยฮะ
อืมอืม
พอเดินมาประมาณสักเจอตู้น้ำอยู่ขวามือ ถึงตู้น้ำปั๊บเลี้ยวซ้ายบ้านแรกบ้านร้อยปี
อ่าจะแนะนำบอกว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วให้สังเกตจะมีกำแพงม่วงๆอ่าฮะพอม่วงๆปุ๊บก็เนี่ยแหละเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ครับ บ้านแรกนะฮะ
นะครับ บ้านร้อยปีนี่คือตอนนี้นี่เหมือนถูกทางกรมศิลป์ไม่มีนะ
ไม่มีครับ ไม่ไม่มีขึ้นบัญชีครับ
ไม่มีขึ้นบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
เราเราก็ไม่อยากขึ้นบัญชี
เขาจะมาขึ้นเราก็ไม่ขึ้น
เพราะขึ้นแล้วมันมันเรื่องมาก
มัน
เหรอถ้าขึ้นแล้วเรื่องมากเนี่ย
อ่าอ่าเรื่องมากต้องก็ต้องซ่อมต้องอะไร
อ้าว
อ่าอ่า
เงี้ยลำบาก
อ่าอ่าอ่าฮะ
คนที่เขาขึ้นเขารู้
อ๋อครับผมแต่ว่าเราก็ยังคงความ
อ่าฮะใช่ครับ
อืมแค่มีปรับปรุงไปเล็กน้อย
ฮะเท่าที่รักเราจะสามารถรักษาได้เท่านั้นเอง
อืมฮึ
เพราะว่าถ้าทำอะไรมันมันเรื่องใหญ่เลย
ครับผม อืมฮึเขาโครงต่างๆแล้วก็เป็นบ้านไม้สักแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องขอถามคือด้วยความที่ตรอกตึกดินเนี่ยอยู่แถวแถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ่า มัน ครับครับครับ
แน่นอนมีเหตุการณ์ทางการเมือง
ฮ่าฮ่า
โอ้โห
ทีไร
อย่าพูดสิ
ก็ ก็คือหมายความว่าเรามันชินซะแล้ว
จุด
ชินเลย
นะฮะ
จุดศูนย์รวม
คนอยู่แถวเนี้ย
กลางคืนกลางคืนนอนนะฮะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงอะไรมันมันมันชิน
จุดศูนย์รวม โอ้เสียงตลอด
อ่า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 
แล้ว แต่มันเขาก็ไม่มาเกี่ยวข้องกับเรา
ไม่มาเกี่ยวข้องกับเรา
ครับครับครับ
นะฮะ
คือว่าง่ายๆคือลุงเกษมเนี่ยผ่านมาแทบจะทุกยุคทุกสมัยเลยคือตั้งแต่หนึ่งหกหนึ่ง
ฮะใช่ครับฮะฮะใช่ ฮะใช่ใช่
ใช่ปีหนึ่ง
เก้า
ใช่
หกก็แล้ว
ใช่
อ่าฮะไม่ว่าจะพฤษภาตอนปีสามห้า
ฮะ
สามห้าใช่ใช่
อ่าฮะ
ทุกรายการนะพูดง่ายๆว่า
อืม
เริ่มเริ่มตั้งแต่หนึ่งหกมา
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละเรื่อยมาจนทั้งปัจจุบันนี้
พอมันมีเหตุการณ์การดำเนินชีวิตของเราเพราะเราอยู่ในในละแวกเนี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องกินข้าวเราก็ต้องทำมาหากินต้องออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่เดือดร้อน
อืมอืม
ไม่เดือดร้อนค่ะ
นะฮะไม่เดือดร้อน คือเขาจะมีอะไรก็แล้วแต่แต่ภายในบ้านเราก็อยู่ของเรา
ครับ อ่าฮะ
ยังมีความสุข
อืมฮึ
เราไม่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาอะไร
อืมฮึ อือฮึ
เนี่ยอันนี้จุดจุดที่เราเราสามารถที่จะอยู่ได้ และไม่ได้ย้ายบ้านไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นเราก็รู้ว่ามันก็ไม่นานมันก็ต้องจบ
อ่า อ่าฮะ อืมอืม
มันจะไม่มีอะไรที่ไม่จบก็เป็นแบบไม่ได้
อ่าฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงเกษมด้วยนะครับคุณป้าผ่องศรีด้วยต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับว่างๆว่างๆเชิญ
มาอีกมาอีกมาอีกแน่นอน
เชิญ มาทานให้ครบนะฮะ
นะฮะ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ครับผม
มาที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ